ว้าว โอ้โหพี่น้อง สวยจริงๆครับนี่ครับอือหือ ว้าว สวยสุดๆสวยสุดๆพี่น้องนี่ครับ อือหือ สุดจะบรรยายครับวัดอรุณนี่ครับ โอ้โห สั่งสวยงามซะเหลือเกิน นี่คือวัดโพเด้อครับ สับเพิงนะพี่น้องครับโอ้โห สวยจริงๆภาพยามค่ำนะพี่น้อง โอ้โห นี่รถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ครับพี่น้องด้านพูนก็คือเดอะแกรนด์พาเลซเนาะหรือว่าพระบรมมหาราชวังครับนี่ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นภาพยามค่ำเนาะ นี่คือท่าเตียนครับ นี่คือท่าเตียนตึกสีเหลืองพี่น้องครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาหาชมวิวครับมาหาชมความงามเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเตียนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติย่างเต็มครับบางคนก็เสื้อชุดไทยครับ นี่พี่น้องชุดไทยครับอือหือสวยจริงๆครับ โอ้โห หลายเพิงเนาะวันนี้ครับ ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับพี่น้อง ด้านตรงหน้าก็เป็นร้านอาหารครับร้านนี้เป็นร้านชื่อดังเด้อครับ ถ้าใครจะมาก็ต้องมานั่งรอนะครับมารอคิวนะครับนะครับพี่น้อง ร้าน หอยแครงทอดนี่ครับ ร้านนี้ขายดีมากครับ แต่ไม่ขอแพนเข้าไปนะครับ <laughs> ไม่ขอแพนกล้องเข้าไปนะครับพี่น้อง <laughs> แต่คลิปนี้ผมกะจะขอพาพี่น้องไปชมวิวนะครับก็คือซอยประตูนกยูงครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้สวยงามมากครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ วัดโพธิ์ครับ ป้าพี่น้องนี่ครับ สับดีครับนี่ครับอือหือ ตรงหน้าก็คือพระวิหารพระนอนเนาะพี่น้องนี่ครับ สับเพิงเด้อครับ โอ้โห ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาเมืองไทยครับเพราะว่ามันสวยงามพี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เข้าเร็วไปมั่งเลยก็สวยงามครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ยังไปไม่ถึงซอยประตูนกยูงนะครับ <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับเนาะ นี่แหละเมืองไทยนี่แหละกรุงเทพมหานคร เมืองที่มีมนต์เสน่ห์ครับ เพิ่มมาแล้วเพิ่มก็หลงรักครับ มาแล้วก็ไม่อยากกลับครับ มาแล้วก็อยากจะมาอีกครับ บ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อเนาะ ถ้าเพื่อมีเซอร์ก็ขอเซิร์ชออกจากบ้านครับขอเซิร์ชเธอมาเที่ยวชมแบบบ่าวนัทนะครับ แล้วจะรู้ความจริงว่าจริงไหมนะครับมาเบิ่งหน้าตาของชาวต่างชาติเนาะมาเบิ่งรอยยิ้มนะครับ โอ้โห เฮงค้ำกับเฮงคึกคักนะพี่น้อง เฮงค้ำก็แปลว่ายิ่งค่ำยิ่งคึกคักครับ ด้านพูนเป็นซอยประตูนกยูงครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่นะพี่น้อง วัดโพธิ์นี่ครับซับเพิงครับยามค่ำนี่ครับนี่ครับ อือหือ น่ามาถ่ายรูปจริงๆครับ วัดโพธิ์นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นซอยเนาะเป็นซอยนะครับ เข้าไปก็เป็นร้านอาหารครับคิทเช่นครับ ร้านอาหารครับ แต่นี้ไม่ใช่ซอยประตูนกยูงนะครับด้านพูนคือซอยประตูนกยูงครับ นี่ ซอยประตูนกยูง มาถึงแล้วครับ ด้านนี้กับฝรั่งพี่น้องนะครับอือหือนี่ครับ โอ้โห มาถึงแล้วครับซอยประตูนกยูงพี่น้องเอาบัดนี้ก็ สีขอพาเข้าไปส้มนะครับ ไปส้มวิวครับนี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับว้าว เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับอือ นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งเป็นหนุ่มฝรั่งครับเพิ่นก็มาชมวิวยามค่ำเนาะ เป็นชาวต่างชาติ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับป๊าดคนเต็มครับ มารอบนี้คนก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านหน้านี่ครับอือหือ ด้านขวามือก็เป็นร้านอาหารครับ เป็นร้านอาหาร อรุณเรสซิเดนต์ครับ อรุณเรสซิเดนต์แต่ตรงนี้คือจุดชมวิวมองนี่คือไฮไลท์พี่น้องนี่ครับป๊าดที่โทษนี่ครับ คนเต็มพี่น้องเอ้ยนี่ครับอือหือนี่ครับ เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง ยืนเต็มนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นนี่ครับพี่น้องบางคนกาเซอร์ชุดนักเรียนไทยครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับอือหือ งามเด้ภาพยามขำพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ ด้านพูนก็คือวัดอรุณครับ โอ้โห สั่งสวยงามซะเหลือเกิน ด้านนี้ก็คือร้านอาหารครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้น นี่คืออรุณเรสซิเดนต์ครับ ด้านพูนก็เป็นมองชมวิวเนาะ โอ้โห ร้านนี้น่ามากินมากพี่น้อง ร้านนี้น่ามากินมากครับ นี่ครับ อือหือชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวชมครับพี่น้องนี่ครับ หลายเพิ่งครับ นี่พี่น้องเบนนะครับมุมนี้ครับ ซับเพิงนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ งามเด้พี่น้อง โอ้โหสวยจริงๆสวยสุดๆครับ วัดอรุณนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับ อือหือท้องฟ้าก็สวยงามครับนี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆวันนี้ครับ อือหือ
我们去那吧。
หนังเต็มครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่คนก็หลั่งไหลมากครับหลั่งไหลมา เที่ยวชมแล้วก็หลั่งไหลมาถ่ายรูปครับพี่น้องกับวัดอรุณครับนี่ครับ นี่คือแลนด์มาร์คสุดฮอตนะครับ นี่ครับ โอ้โห วันนี้เยอะจริงๆครับ แต่มุ่งนี้ก็คิดว่าคงไม่ใช่ของกรมเจ้าท่านะครับ คิดว่านะครับ คิดว่ามุมนี้ก็น่าจะเป็นของวัดโพธิ์ครับ ตรงนี้ก็อ๋อพี่น้องนี่คือท่าวัดโพอ๋อนี่ครับเป็นท่าวัดโพ นี่คือท่าเรือของวัดโพนะครับ ก็มีป้ายบอกเนาะเขียนว่าวัดโพพศ สองห้าหกห้าครับ งามเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆ แต่ด้านนี้คิดว่าต่อไปต้องรื้อแน่นอนครับ ต่อไปรื้อแน่นอนตึกนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง รื้อทิ้งแน่นอนครับ ด้านนี้เป็นร้านอาหารครับด้านนี้ อยากมากินเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็ไม่มีเงินเนาะ <laughs> ซื้อหวยก็ไม่ถูกครับ <laughs> บ่าวนัดตามศูนย์สี่มาสองปีนะครับตามสองศูนย์สี่นะครับตามมาสองปีไม่ออกสักทีครับพี่น้อง แต่ก็ตามต่อไปเนาะสองศูนย์สี่นะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง น่านั่งมากครับลมก็เย็นจ้อยๆครับนี่ครับด้านพูนเพิ่นกะออกมาชมวิวครับ เป็นท่าเรือเนาะแต่ตรงนั้นก็เป็นท่าเรือเอกชนนะครับ งามเด้พี่น้องนี่ครับ ชาวต่างชาติมากินข้าวเนาะนี่ครับด้านพูนก็คือไอคอนสยามแล้วก็ วัดประยูรครับ ด้านนี้ก็คือวัดกัลยา ต่อต่อมาก็ป้อมวิชัยประสิทธิ์ นี่คือกองทัพเรือครับ แต่นี่คือวัดอรุณที่ทุกคนรู้จักครับ อืมพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้สร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับนะครับ แต่คนก็หลั่งไหลมาครับมาชมวิวครับ ตรงนี้เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เลยคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ยชมฟรีครับไม่เสียตังค์ครับ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เอาลง YouTube เนาะเอาลง ไอ จี เอาลง TikTok ครับ ถ้าเป็นคนจีนก็เอาลงเว่ยป๋อครับ อือหือ นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับต่างคนก็ต่างถ่ายคลิปถ่ายรูปครับ ยิ่งโพสต์คนก็ยิ่งหลั่งไหลมาเมืองไทยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ยืนเต็มเลยครับ งามเด้ ช่างเข้ากันซะเหลือเกินครับกับพระปรางวัดอรุณนี่ครับด้านพูนครับ เริ่มค่ำก็เปิดไฟแล้วครับ อือหือ โอ้โหพี่น้องครับมุมนี้สวยจริงๆครับมุมนี้ครับ อือหือ สวยจริงๆว้าวพี่น้องครับ มุมนี้สวยงามมากครับแต่เข้าไปไม่ได้ครับ อือหือ ว้าว โอ้โหพี่น้องครับสวยงามมากครับโอ้โห แม่น้ำเจ้าพระยาก็สวยงามพี่น้องครับอือหือนี่ครับ สับเนาะนี่ครับ วัดอรุณนี่ครับ โอ้โห อื้อหือ สวยจริงๆ ท่าวัดโพครับ พี่น้องเอ้ยผมสุขเจอสุขใจหลายครับนี่ครับ มาเห็นชาวต่างชาติเนาะเฮาก็ดีเจอนะครับที่เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับ เมืองไทย ใครมาแล้วก็หลงรักนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้อวยนะครับ หวังว่าคลิปนี้บ่าวคำจุนจะเข้ามารับชมนะครับ บ่าวคำจุนจากลาวเนาะ <laughs> จะเข้ามารับชมครับ ใจขาดตายแน่นอนบ่าวคำจุนครับ <laughs> อือหือสวยจริงๆสวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหพี่น้องมุมนี้สวยงามมากครับนี่ครับโอ้โห ว้าว โอ้โหพี่น้อง สวยจริงๆครับนี่ครับอือหือ ว้าว สวยสุดๆสวยสุดๆพี่น้องนี่ครับ อือหือ สุดจะบรรยายครับวัดอรุณนี่ครับ โอ้โห
哎，名声好了，你要你要问嘛，还是？
นี่ครับตอนนี้คนก็กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องนี่ครับนี่ครับเต็มครับ เฮงคำคนกับเฮงมาเนาะนี่ครับ อือหือ สวยจริงๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะมานั่งกินข้าวครับพี่น้องนี่ครับ ร้านนี้ครับ <laughs> ก็ขอให้ออกสองศูนย์สี่นะครับ ออกปุ๊บมาแน่นอนครับนี่ครับร้านนี้ครับ ตามมาสองปีแล้วครับสองศูนย์สี่ครับ <laughs> โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่มารับชมครับถ้าเพื่อชอบเจอก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ หรือว่าขอ Super Thanks เนาะ <laughs> ถ้าใครจะมีน้ำใจเนาะก็ขอ Super Thanks เนาะพอเป็นค่ารถนะครับ เป็นค่ารถเป็นค่าอาหารไปหาถ่ายคลิปครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ เต็มครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย